โอเคนะครับ วิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับปัญหาของวิทยุชุมชนโดยส่วนใหญ่นะครับก็คือปัญหา intermodulation นะครับก็คือว่าการใช้เสาเดียวนะครับมีคำถามว่าใช้เสาเดียวต่อหลายคลื่นได้หรือไม่นะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาแสดงนะครับถึงถึงการที่ใช้เสาเดียวแต่มีหลายคลื่นนะครับ ปัญหาและก็วิธีการแก้ไขนะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีเครื่องส่งนะครับเครื่องส่งวิทยุ สองเครื่องนะครับสองความถี่นะครับตัวบนออกอากาศที่ความถี่ แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับกำลังส่ง ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวล่างนะครับออกอากาศที่ความถี่ หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่ ห้าร้อย วัตต์เหมือนกันนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับก็จะมีตัว combiner นะครับอันนี้คือเป็น combiner นะครับใช้ จำลองนะครับใช้จำลองการการที่เอาเสาอากาศสองอันมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับอันนี้คือเป็น combiner นะครับอันนี้เป็นชุด combiner นะครับเป็นชุดรวมนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ dummy load นะครับอีกตัวก็คือไปใช้ spectrum analyzer นะครับเพื่อที่จะทำการวัดนะครับทำการวัดตัวผลของ intermodulation ที่เกิดขึ้นอันนี้คือเป็นของจริงนะครับเป็นของจริงนะครับโอเคทีนี้ท่านดูในในสเปกตรัมนะครับในจอสเปกตรัมนะครับจอสเปกตรัมขั้นแรกนะครับเราจะทำการเปิด นะครับเปิดเครื่องส่งนะครับที่ความถี่ แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ขึ้นมาก่อนนะครับ ท่านเห็นว่าโอเคตอนนี้มีคลื่นเดียวนะครับในช่วงของวิทยุการบินนะครับก็คือเลขหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะครับจะไม่มีจะจะไม่มีคลื่นเกิดขึ้นนะครับจะไม่มีคลื่นเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะทำการเปิดเครื่องที่สองนะครับที่ความถี่หนึ่งร้อยห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ นะครับตอนนี้ก็คือเปิดคลื่นหนึ่งร้อยห้าแล้วนะครับท่านเห็นว่าจะมีนะครับคลื่นแถมขึ้นมาอีก อีกสองคลื่นนะครับก็คือคลื่น เจ็ดสิบเอ็ดนะครับประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมกะเฮิรตซ์นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ร้อยอ่า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองเมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือจะมีคลื่นเกิดขึ้นมา เปิดคลื่นใหม่คลื่นหนึ่งนะครับจะเกิดขึ้นมาอีกสองนะครับกลายเป็นตอนตอนนี้เราออกอากาศอยู่สองนะครับแต่เราจะมีสี่ สี่คลื่นนะครับสี่คลื่นแล้วถ้าเห็นที่ช่วงปลายๆอีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นอีกเหมือนกันนะครับอันนี้คือเกิดจากการ intermodulation นะครับอันนี้คือเกิดการ intermodulation ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำการเปลี่ยนความถี่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนความถี่นะครับค่านะครับค่าตัว ตัวความถี่ก็จะ ในการ intermod ก็จะแตกต่างไปนะครับเช่น ในการเลือกความถี่นะครับก็ไม่คือในการใช้ความถี่สองความถี่ ไม่สมควรเลือกความถี่ที่แตกต่างกันมากเช่นความถี่เกินหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ความถี่ต่ำๆนะครับในกรณีนี้จะเกิดการ intermod แล้วจะไปลงใน วิทยุการบินนะครับจะไปลงในวิทยุการบินนี่เดี๋ยวผมจะสังเกตเดี๋ยวผมจะสาธิตการปรับความถี่นะครับที่ ที่ที่แตกต่างไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนความถี่มาที่ความถี่แปดสิบแปดนะครับเปลี่ยนความถี่มาที่ความถี่แปดสิบแปดเมกไอ้แปดสิบแปดเมกะเฮิรตซ์กับเก้าสิบแปดนะครับ ครับท่านเห็นว่าตัว intermod นะครับ ก็จะขยับแคบลงมานะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวความตัวความถี่ intermodulation นะครับก็จะขยับแคบลงมานะครับ จุดนี้นะครับก็คือ สมควรจะเลือกความถี่ที่ไม่ห่างกันมากนะครับที่ไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ก็ไม่สมควรใกล้จะเกินไปใกล้กันเกินไปด้วยนะครับก็คือความถี่ ถ้าใช้เสาอากาศ ที่เป็นแยก antenna นะครับถ้าแยก antenna นะครับก็ใช้ ให้ความถี่ห่างกันนะครับอยู่อย่างน้อยก็ประมาณสักห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับสักห้าเมกะเฮิรตซ์ระหว่างความถี่ที่หนึ่งกับความถี่ที่สองนะครับถ้าสังเกตว่าพอพอเราปรับเปลี่ยนความถี่นะครับค่า intermod ก็จะก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โอเคในข้อนี้ก็ก็จบการสาธิตในเรื่องของ intermodulation นะครับ
โอเค
โอเค เอ่อ วิดีโอนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการลดนะครับลดปัญหาการเกิด intermodulation นะครับก็คือในกรณีที่เรามีเสาเดียวกันนะครับแต่มีหลายๆคลื่นออกอากาศอยู่ในที่เดียวกันนะครับอันนี้ทาง ทาง Lab X ก็จะนำเสนอนะครับแนวทางการ ลดนะครับลดปัญหาการรบกวนนะครับในกรณีที่เรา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 ใช้เสาต้นเดียวนะครับแต่ใช้ การออกอากาศในหลายๆความถี่นะครับตรงนี้จริงๆข้อดีของตรงนี้ก็คือว่ามันจะช่วย ช่วยลดทรัพยากรนะครับช่วยลดช่วยลดการ เสาอากาศเรื่องต่างๆก็คือเพื่อที่จะทำให้ตัวระบบมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับของเสาส่งสัญญาณนะครับ การทดสอบนะครับก็จะมีเครื่องส่งนะครับ วันนี้เราก็จะ จำลองนะครับการออกอากาศสาม สามคลื่นเลยนะครับ ก็คือสามความถี่สามสถานีนะครับสามสถานีอยู่ใช้เสาอากาศต้นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะออกอากาศด้วย ความถี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวล่างสุดนะครับ ความถี่หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวบนสุดไอ้ตัวไอ้ตัวกลางนะครับ คือออกอากาศที่ความถี่ แปดสิบแปด เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับออกที่ความถี่ เก้าสิบแปดจุดสองห้า นะครับ ตัวบนสุดนะครับ ตัวบนสุด สามสิบ วัตต์นะครับ ตัวข้างล่างสุดไอ้ตัวกลางและตัวล่าง ออกอากาศที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ feed สัญญาณทั้งสามคลื่นเลยนะครับ feed สัญญาณทั้งสามคลื่นเลยนะครับ เข้าในตัวตัวนี้เขาเรียกว่า Star Point นะครับ Star Point เอ ฟ เอ็ม combiner นะครับ อันนี้เป็น Double Cavity นะครับ Star Point combiner นะครับ ก็มีไว้เพื่อ รวมสัญญาณนะครับ รวมสัญญาณของทั้งสามคลื่นเข้าด้วยกันนะครับณขณะเดียวกันนะครับ ก็ทำการกรองสัญญาณที่เป็นความถี่ intermodulation ต่างๆนะครับ ให้มีค่า ต่ำนะครับ มีค่าต่ำกว่าระดับมาตรฐาน ซึ่งเพราะปกติแล้วนะครับ intermodulation ไม่สามารถจะ จะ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 ทำการ ยกเลิกหรือว่าจะจะจะทำจะทำให้หายไปเลย มันไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือมันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าตัว Star Point เนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการลดนะครับ ค่า intermod ต่างๆ เพื่อไม่ให้เกินมาตรฐานนะครับ ที่เขาใช้งานกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ feed นะครับ ตัวสัญญาณนะครับ หลังจากออกรวมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ feed เข้าดัม dummy load หรือว่า feed เข้า antenna นะครับ ซึ่งในเคสนี้นะครับเราจะใช้ antenna แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือใช้ antenna พวกบรอดแบนด์ต่างๆนะครับมาใช้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำการออกอากาศนะครับ โดยที่ใช้สายเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ antenna แค่ชุดเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวผลของการทดลองนะครับ ดูบนตัวจอสเปกตรัมนะครับ ดูบนสเปกตรัมนะครับ ท่านจะเห็นว่า จากเคสแรกนะครับที่เราออกอากาศโดยที่เราเราไม่ใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะครับ ความแรงนะครับของสัญญาณที่ความถี่วิทยุการบินเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ประมาณลบสี่สิบสี่ ดี บี เอ็ม นะครับ แต่จากที่ท่านสังเกตนะครับ อันนี้ก็คือ ดูด้วยตานะครับ ดูด้วยง่ายๆดูที่จอสเปกตรัมเนี่ยท่านเห็นว่าไม่ ความถี่ที่ออกมานอก band นะครับ จะมีค่าต่ำมากนะครับ จะมีค่าต่ำมากนะครับ ความถี่แรงกำลังแรงสุดของตัว ความถี่ที่นอกนอกจากสามความถี่หลักที่ออกอากาศอยู่นี้นะครับ ก็คือตอนนี้คือ แปด แปด เก้า แปด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด นะครับท่านเห็นว่าตัวความถี่แปลกปลอมที่ออกมาก็คือที่ความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ลบ หกสิบหก ดี บี เอ็ม นะครับ ลบ หกสิบหก ดี บี เอ็ม ถ้าเทียบกับ ความแรงของตัวสูงสุดก็คือที่ mark marker สามนะครับ marker สามที่เจ็ดนะครับ เจ็ด ดี บี เอ็ม ก็ประมาณลบเจ็ดสิบสาม ดี บี ซี นะครับ ก็ถือว่ามีค่าต่ำมากนะครับ ก็มีค่าต่ำมาก ต่ำกว่า มามาตรฐานของกสทชที่กำหนดให้ตัว spurious นะครับ ก็คือที่ลบ เจ็ดสิบ ดี บี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านนะครับมีความต้องการออกอากาศมากกว่าหนึ่งความถี่นะครับที่เสา tower ตัวเดียวนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะลดนะครับค่า intermod ต่างๆนะครับ และท่านก็จะ ออกอากาศด้วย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 ระบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จบการสาธิตในเรื่องของการลดผลของ intermodulation ครับ